สวัสดีวันหยุดครับ อยากจะมาแนะนำนาวาร่านะครับนาวาร่าปี 09 ครับ รถคันนี้รถมือเดียวเลยครับ สีไม่เคยทำเลยนะ รถมือเดียวเลยครับ สีไม่เคยทำครับ เป็นนาวาร่าปี 09 ครับ นาวาร่าปี 09 นะครับ แม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ จกไฟฟ้าครับ ตำหนิเบาะขานิดนึง นะเย็บเอาครับ ภายในสวยมากเลยครับ ภายในสวยมากเลยกระจกไฟฟ้า สัญญาณประตูยังดังอยู่เลยครับ ภายในสวยเดิม สวยมากเลย 6 เกียร์นะครับตัวเนี้ย ไม่ 190,000 ครับ 190,433 กิโลครับ ตัดฟังเสียงนะครับ ติดง่ายครับ ไฟไม่โชว์ครับ พลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกเนี่ย พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ พลาสติกที่บังแดดยังไม่แกะเลย ไฟติดครบครับ รถ6เกียร์ ไฟเพดานอยู่ติดครับติด ไฟในสวยครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นรถปกติครับ ด้านขวา ขึ้นรถปกติ กระจกมองข้าง มองข้างขวาปกติครับปรับได้ มองข้างซ้าย มองข้างซ้ายปกติครับปืดๆเลย ภาพดีครับคันนี้ รถมือเดียวเลยครับ ไฟฉุกเฉินทำงานครบ ดูห้องเครื่องกันครับ เสียงเงียบมากเลยครับ หน้าเดิมนะครับ รถไม่เคยชน น็อตไม่ขยับครับน็อตไม่เคยซ่อมเลยครับไม่เคยแกะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยครับ2.5 เทอร์โบครับคอมมานโดเราตรงนี้ เสียงเงียบครับ ฝากระโปรงเดิม เดิมโรงงานครับ น็อตไม่ขยับ พวงมาลัย power ไม่รั่วครับ แหลกไม่รั่วไม่ซึมครับแหลกไม่รั่วไม่ซึม เครื่องแห้งครับ รถไม่เคยชนครับ เดิมโรงงาน ท้ายเดิม กันชนไม่บุกครับ นาวาร่า SE เนี่ยอยู่ครบครับ เดิมครับ รถเดิม แม็กไลเนอร์สวยครับไม่เคยบรรทุกเลย ยางอะไรมีครบครับ ควันไม่ดำ ควันไม่ขาว ไม่มีควันครับ หาใช้ไม่ผิดหวังครับนาวาร่า แคปเปิดได้ครับปี06ก็ปี09ครับ ปี52จดทะเบียนปี52นาวาร่าแคปเปิดได้ ครับ แคปเปิดได้ทันสมัยครับ HR อยู่ครบครับHR ครบเลยครับ ไม่ผิดหวังครับคันนี้ รถสวยมาก ตำหนิเบาะขาดนิดเดียวเองนะครับจะซ่อมได้ ประตูปิดกึบๆเลยครับประตูเนี่ย กึบๆเลย เดี๋ยวเลยครับ ดูได้ครับ ซอยเทพา 12 ตรงข้ามสถานีตำรวจเมืองศรีเกษครับ